Kissing you baby, loving you baby. 장난스런 너의 키스에 기분이 좋아. 귀엽게 새침한 표정 지어도 언젠가
สนับสนุนโดย Lisa Revolution LisaGuru .com.
그대와 발을 맞추며 걷고 너의
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมิงและรายการ Lisa Guru ค่ะ เป็นประจำทุกวันศุกร์ค่ะ ที่หมิงจะรับหน้าที่มาอัปเดตไลฟ์สไตล์ให้คุณผู้หญิงทุกคนได้ชมกันนะคะ และวันนี้นิตยสารดีๆ อย่าง Lisa Weekly นะคะเขากำลังจะจัดงานขึ้นค่ะ แต่จะเป็นงานอะไรเดี๋ยวหมิงจะพาไปดูทีหลังนะคะ แต่ตอนนี้นะคะงานยังไม่เริ่มค่ะ ดังนั้นระหว่างรอหมิงจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวที่นี่ Digital Gateway นั่นเองค่ะ ที่แห่งนี้นะคะ hip มาก ๆ เพราะข้างในนะคะเขารวบรวมเรื่องราวเทคโนโลยีไว้มากมาย จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวหมิงจะพาเพื่อน ๆ ไปดูค่ะ มาเลย
이렇게 둘이 너와 단 둘이 언제나 우리 달콤한 이야기를 하고파 둘이 둘이
ร้านนี้น่ารักมาก ๆ เพราะเขามีกล้องมากมายเลยค่ะ โดยเฉพาะโพลารอยด์นะคะ ที่ตอนนี้กำลังฮิตมาก ๆ ในหมู่วัยรุ่นเลยค่ะ เพราะว่าเวลาถ่ายออกมามันจะให้ feel ที่แตกต่างออกไป ถ่ายปุ๊บเห็นปั๊บเนี่ยแหละค่ะวัยรุ่นชอบ
네 높은 콧대 내 몸맨 어때 내 앞에서 네
ก็มาถึงอุโมงค์แล้ว ที่เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยนะคะ เชื่อมต่อมาจากสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นั่นเอง เดินเข้ามาปุ๊บก็จะเจออุโมงค์
너와 난 왠지 자꾸만 왠지 통할 것만 같아 너를 사랑할 것 같아. 이렇게 둘이 너와 단 둘이 언제나 우리 달콤한 이야기를 하고파 둘이 둘 이 오늘 밤 둘이 사랑해 우리 둘이 둘이 baby. 짧은 시간 가까워진 우리 둘 사이 그대와 난 이제 하늘이 맺어준 사이 좀 말할 필요 없어 다가와 내게 어서 조명이 나
ตอนนี้หมิงก็อยู่หน้างานของ Lisa Weekly แล้วนะคะ งานนี้มีชื่อว่า Lisa Revolution Party นั่นเอง เดี๋ยวจะเป็นยังไงจะพาไปชมกันค่ะ แต่ก่อนอื่นมาถึงปุ๊บ ลงทะเบียนก่อนเลย ตามมาดูค่ะ ลงทะเบียนเสร็จแล้วเขาก็จะถ่ายรูปกับ backdrop ชิคๆอันนี้กันนะคะ แขกผู้ร่วมงานทุกคนต้องถ่ายค่ะ
Shut up and let me go. This hurts, I told you so.
ตอนนี้เรามาดูไฮไลท์หนึ่งของงานดีกว่าค่ะ นั่นก็คือบูธดีเจนั่นเองนะคะ งานนี้นะคะ มองแวบแรกเลยก็รู้ว่าคอนเซปต์เนี่ยต้องเป็นอะไรที่สนุกสนานและฮอตมากๆ แล้วตอนนี้ดีเจก็กำลังเปิดแผ่นอยู่ค่ะผมก็เต้น ค่ะ ตอนนี้หมิงก็อยู่กับพี่เหน่งนะคะ เดี๋ยวพี่เหน่งจะมาสาธิตวิธีการเล่นไอ้เจ้านี่กันค่ะ ว่ามันคืออะไรนะคะ
อย่างแรกเลยเราก็ส่องเข้ามานะครับเราได้เห็นว่ามีตัวการ์ตูนโผล่ขึ้นมา บังเอิญช่วงนี้เป็นช่วงบอลโลกเราก็เลยให้แต่งตัวตามทีมชาติบอลโลกสมมติว่าเราอยากจะเปลี่ยน อยากจะเปลี่ยนว่า เอ๊ะ ไม่เอาเกาหลีใต้ตกรอบแล้วน่าสงสาร เราก็เปลี่ยนโดยการเอามือไปลูบ
อ่า
อ่า
น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็คือเห็นว่าจะถ่ายรูปกับเป็นที่ระลึกกับเจ้าตัวนี้ได้ด้วยนะคะ
ได้ สอง
และนี่นะคะก็คือรูปถ่ายของหมิงคู่กับพี่เน่งแล้วก็แมสคอตของลิซ่าค่ะ น่ารักมาก ๆ เลย อันนี้ธงชาติอะไรคะเนี่ย
สโลวาเนีย
สโลวาเนีย ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นอะไรอะคะ อันนี้เป็น Revolution Trendy นะคะ เป็นเหมือนกับสูตรค็อกเทลที่สร้างสรรค์โดยพี่คริสหอวังใช่ไหมคะ สวยงามน่ารับประทานมาก ๆ นะคะ ค็อกเทลในงานนี้มีหลายสูตรเลยค่ะ เป็น Revolution Hip โดยพี่แอฟทักษะออนนะคะ Revolution Hot โดยพี่แมทนะคะ Revolution Trendy พี่คริสหอวัง Revolution Stylish โดยน้องเกรซนะคะ ครบทุกสีเลย
That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Tonight's the night. Let's live it up. I got my money. Let's spend it up. Go out and smash it. Like, oh my God. Jump out that sofa. Let's kick it off.
I know that we'll have a ball if we get.
เป็นยังไงกันบ้างคะกับบรรยากาศภายในงาน เรียกได้ว่าสนุกสนานและมันกันมากๆเลยนะคะ ทุกคนนี่ดูเต็มที่มากๆ
Kissing you, baby.